สวัสดีครับพบผมลุงเฉียบเสียบคานครับเจ็ดคู่ที่เด็ดลุงเฉียบจัดให้ค่ำคืนวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคมครับถือว่าค่ำคืนนี้มีฟุตบอลให้เราได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าฟุตบอลลีกใหญ่ๆกลับมาเตะกันมากขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ็ดคู่ที่ลุงเฉียบคัดสรรมาให้สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับยังไม่มีกลุ่มหรือว่านะครับทางด้านของครอบครัวเนี่ยในการนำทางเกี่ยวกับฟุตบอลหรือว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับสามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้นะครับกับลุงเฉียบเสียบคานในนั้นมีพี่ๆที่ชื่นชอบฟุตบอลเป็นคอฟุตบอลเดียวกันเนี่ยนะครับเกือบเกือบ หนึ่งพัน ชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากเข้ามานะครับในกลุ่มเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะเลยไม่ต้องขายอะไรมากด้วยเพราะว่านะครับในกลุ่มเนี่ยพี่ๆที่อยู่ด้วยกันน่าจะรู้กันอยู่นะครับที่ติดตามกันอยู่นะเมื่อคืนนี้ชุดโครงการทั้งสามและสี่ก็แตกและส่วนทางด้านของตัวเน้นตัว วี เนี่ยก็เข้ามากันตามนัดเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าอิ่มแบบจุกๆเลยสำหรับฟุตบอลนะครับยูโรปาลีกแล้วก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามานะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะนะครับเข้ามาได้เลยครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันแถมมีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อสวยๆจากลุงเฉียบเฉียบคานนะครับโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดฤดูกาลลุงเฉียบจะจัดกิจกรรมให้กับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวเพื่อรับเสื้อนะครับเกรด player ของทีมพรีเมียร์ลีกหรือว่าลาลิก้าสเปนบุนเดสลีกาก็ได้ครับผู้ที่นะครับได้ของรางวัลเนี่ยก็สามารถเลือกทีมได้เพราะฉะนั้นครับไม่ต้องกลัวอะไรนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้มาร่วมสนุกไปด้วยกันมาเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันกับลุงเฉียบเฉียบคานฝากไว้ด้วยนะครับเอาละครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกครับกับฟุตบอลชิงแชมป์โอลิมปิกนะครับนี่คือการชิงเหรียญทองที่ต้องบอกว่าน่าลุ้นน่าชมน่าเชียร์ที่สุดเลยครับเป็นการพบกันระหว่างชาติเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศส ยู ยี่สิบสาม นะครับพวกเขาจะเจอกับทางด้านของสเปน ยู ยี่สิบสาม คู่นี้จะลงเล่นนะครับเวลา ห้าทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับทางด้านของเกมคู่นี้ครับจะเป็นตัว วี ในครอบครัวของลุงเฉียบเฉียบคานครับแล้วที่สำคัญเกมคู่นี้ยังมีกิจกรรมให้พวกเราได้ทายผลสกอร์ว่าจบที่เท่าไหร่ใครเป็นผู้ชนะเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบเฉียบคานนะครับผู้ที่ถูกรางวัลก็สามารถแอดเข้ามารับรางวัลได้ที่ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับเรามาดูในส่วนของนะครับเส้นทางของทั้งสองทีมนะครับก่อนจะเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับฝรั่งเศสเนี่ยในรอบแปดทีมนะครับพวกเขาผ่านอาร์เจนตินามาได้ด้วยการชนะ หนึ่งศูนย์ จากนั้นครับพวกเขาเจอกับอียิปต์ในรอบสี่ทีมสุดท้ายก็ต้องเล่นเหนื่อยหน่อยถึงช่วงต่อเวลาพิเศษแต่ก็ได้ฟิลิปมาเตต้าครับยิงช่วยฝรั่งเศสเนี่ยนะครับทะลุเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศมารอเจอทางด้านของสเปนส่วนสเปนเองครับในรอบแปดทีมสุดท้ายพวกเขาผ่านญี่ปุ่นมาได้ สามศูนย์ แล้วก็ในรอบรองชนะเลิศเนี่ยโดนโมร็อกโกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็มายิงคืนได้สองประตูรวดแล้วก็ได้ประตูชัยช่วงท้ายเกมก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมนะครับผ่านด่านอรหันต์มาทั้งคู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ถือว่าน่าลุ้นน่าดูน่าเชียร์มากๆสำหรับนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโอลิมปิกนะครับทางด้านของนะครับสถิติการเจอกันคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะแล้วก็ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่ายอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ฝรั่งเศสนะครับ ยู ยี่สิบสาม ชนะรวดนะครับภายใต้การคุมทัพของทางด้านทิลลี่อองลีนะครับกองหน้าดาวซันโวของอาร์เซนอลนะครับนะก็ถือว่าทำทีมชาติฝรั่งเศสชุดนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยส่วนทางด้านของนะครับสเปนห้านัดหลังพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวครับแล้วก็ชนะรวดไปสี่เกมเพราะฉะนั้นถือว่าฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดเนี่ยถ้าพูดถึงนะครับในเรื่องของคุณภาพก็ต้องบอกว่าสูสีกันแต่ว่าฝรั่งเศสของอองลีจะดูขี่กว่าทางด้านของสเปนนิดๆนะครับส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อตัวผู้เล่นครับวันนี้ฝรั่งเศสเจ้าภาพมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง เหมือนเดิมนะครับโดยมีสามประสานแนวรุกที่น่าสนใจคือทางด้านของนะครับกัปตันทีมอเล็กซงลากาเซตแล้วก็ทางด้านของนะครับฟิลิปมาเตต้านะครับแล้วก็หน้าต่ำเนี่ยเป็นทางด้านของไมเคิลโอลิเซ่นี่คือสามคนเลยที่มีส่วนร่วมกับประตูของทีมชาติฝรั่งเศสในศึกโอลิมปิกครั้งนี้เยอะมากๆนะครับส่วนทางด้านของสเปนฮะพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเช่นเคยนะครับก็มีทางด้านของครูบาซี่จับคู่กับกาเซียส่วนแดนกลางนะครับมีเฟมินโลเปสที่ทำไปแล้วสี่ประตูในฤดูกาลอ่ะไม่ใช่ในฤดูกาลสิต้องบอกว่าในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับแล้วก็มีทางด้านของเซกิโอโกเมสนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นอเบลลุยนะครับก็ถือว่าแต่ละตำแหน่งก็คุณภาพคับแก้วทางนั้นสำหรับเด็กของสเปนนะครับฉะนั้นเกมนี้ครับเป็นการเจอกันที่สมศักดิ์ศรีมากๆแล้วก็เป็นเกมที่น่าดูมากๆครับส่วนแฮนดิแคปครับวันนี้เปิดมาให้ฝรั่งเศสเป็นต่อสเปนอยู่ที่ปอปาตากลมกำแพงมองบนครับอยู่ที่สองช่วงตัวเพราะฉะนั้นเกมนี้ถือว่ามีความหมายต่อทั้งสองชาติแล้วก็นี่คือกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติจริงๆนะครับสำหรับโอลิมปิกเพราะนั้นครับเกมนี้ถ้าใครเป็นแฟนบอลฝรั่งเศสหรือว่าแฟนบอลสเปนหรือว่าเป็นนักลงทุนนะครับสามารถตามมารับแนวทางเพิ่มเติมสำหรับเกมฟุตบอลคู่นี้ได้ที่ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าคู่อื่นที่ลุงเฉียบไม่ได้พูดถึงด้วยนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันมาลุยไปด้วยกันนะครับเอาละครับเราไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเราไปดูเกมเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดเปิดสนามครับวันนี้มีเปิดสนามสองคู่นะครับ Friday Night เราไปเริ่มกันที่คู่แรกก่อนครับแบล็คเบิร์นโรเวอร์กุหลาบไฟครับวันนี้จะเจอกับทางด้านของแกะเขาเหล็กนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้เคาน์ตี้เนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาร่วงลงไปอยู่ลีกวันนะครับจากนั้นเนี่ยเพิ่งขึ้นมาเดอะแชมเปี้ยนชิพนะก็โดนตัดคะแนนแบบสะบั้นหันแหลกเลยนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วทำให้เขาต้องตกชั้นไปเล่นลีกวันนะครับส่วนแบล็คเบิร์นโรเวอร์เนี่ยก็ทรงๆครับเหมือนจะคือจะเลื่อนชั้นก็ไม่ได้เลื่อนนะจะมาเพย์ออฟก็ไม่ได้มานะครับเวียนเวียนวนๆอยู่แบบนี้สำหรับกุหลาบไฟแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับส่วนทางด้านของตารางคะแนนครับเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับก็มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีมนะครับเยอะมากๆนะก็ยังไม่มีใครได้ลงสนามเลยนะครับนี่จะเป็นคู่แรกนะครับในการ ลงสนามเปิดหัวฤดูกาลใหม่นะครับส่วนทางด้านของนะครับสถิติการเจอกันครับแบล็คเบิร์นโรเวอร์กับทางด้านของดาร์บี้เคาน์ตี้ห้านัดหลังสุดต้องบอกว่าเป็นทางด้านของแบล็คเบิร์นเนี่ยมีผลงานที่ดีกว่าดาร์บี้พวกเขาชนะดาร์บี้ไปสี่เกมแล้วก็แพ้กับดาร์บี้เกมเดียวครับนัดล่าสุดเจอกันเมื่อปีหกห้าหรือว่าเมื่อสองปีที่แล้วเมื่อวันที่สิบหกนะครับแบล็คเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านถล่มดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษไปที่สามประตูต่อหนึ่งถือว่า head to head ตรงนี้ เจ้าบ้านนะครับอย่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์ดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของนะครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดรวมฟุตบอลอุ่นเครื่องด้วยนะทางด้านของดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยนะครับผู้มาเยือนชนะสามแพ้สองส่วนทางด้านของแบล็คเบิร์นเจ้าบ้านห้านัดหลังยังไม่แพ้ใครครับชนะสามเสมอสองถือว่าตรงนี้แบล็คเบิร์นดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อผู้เล่นวันนี้ครับ ลุงเฉียบก็ใช้อ้างอิงนะครับจากฤดูกาลที่แล้วมาก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้อัปเดตหรือว่าว่า The Championship เนี่ยนะครับว่ามันมีขยับเขยื้อนตรงไหนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะเล่นข่าวกันแต่ลีกใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกลาลิก้าสเปนบุนเดสลีกาอะไรพวกนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยลุงเฉียบก็เลยยกมาอ้างอิงจากฤดูกาลที่แล้วก่อนก็น่าจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับโดยมีโดรันคู่กับการเฮอร์เป็นกองหน้าตัวหลักนะครับแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยน่าจะฟิตพร้อมสมบูรณ์อยู่แล้วเพราะว่าไม่มีเกมหลักๆเลยมีแต่เกมฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับส่วนทางด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้ก็น่าจะเล่นในระบบเดียวกันครับนั่นก็คือทางด้านของ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับโดยมีคอรินนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วก็มีทอมสันนะครับแล้วก็มีอดัมแล้วก็มีทางด้านของวิลสันแล้วก็สมิธนะครับเป็นกองกลางคนสำคัญก็น่าจะยึดพื้นแบบนี้แหละครับเพราะว่า นักเตะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเดอะแชมเปี้ยนชิพไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนะครับแล้วก็ที่ย้ายไปย้ายมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการยืมตัวซะมากกว่าเพราะนั้นครับเกมนี้ทั้งสองทีมอยู่ในสภาพความพร้อมที่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนด้านของแฮนดิแคปวันนี้เปิดมาให้แบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับเป็นต่อดาร์บี้เคาน์ตี้อยู่ที่ปอปากำแพงมองบนอยู่ที่ สองจุดห้า เพราะนั้นครับเกมนี้เท่าที่ดูจากสถิติที่ผ่านมาเห็นไหมครับลุงเฉียบบอกเลยว่าแบ็กเบิร์นดูดีกว่าแล้ววันนี้เป็นเกมเปิดหัวด้วยแบ็กเบิร์นได้เล่นในบ้านส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้เพิ่งเลื่อนขึ้นมาจากลีกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาต้องเจองานยากมากๆกับการต้องเจอกับแบ็กเบิร์นโลเวอร์คู่นี้ถ้าเทียบกันเนี่ยก็อาจจะเป็นดับเบิลแมตช์เลยก็ว่าได้นะครับแต่เกมนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าแบ็กเบิร์นน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าแล้วก็กำแพงมองบน สองจุดห้า มองได้คู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดยิงกัน สามหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นลุงเฉียบมองว่าสองประตูยืนพื้นมีให้ครับลุ้นประตูที่สามกันน่าจะง่ายกว่านะครับส่วนการเป็นต่อที่ปอปาลุงเฉียบเชื่อว่าแบ็กเบิร์นวันนี้ได้เล่นในบ้านกลุ่มความได้เปรียบไว้เยอะกว่าแน่ๆครับแล้วที่สำคัญนะครับพวกเขาน่าจะทำผลงานได้ดีต่อหน้าแฟนบอลในเกมแรกเพื่อคว้าสามแต้มนะครับเป็นของขวัญให้กับการเปิดฤดูใหม่กับแฟนๆนะครับเพราะนั้นเกมนี้เชียร์แบ็กเบิร์นโลเวอร์ลุงเฉียบบอกเลยครับเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ที่สองนะครับเราก็ยังอยู่กันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับเพราะว่าวันนี้เตะกันสองคู่จะเป็นทางด้านของเปรตันนอตเอ็นครับจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเชฟฟิลด์เนี่ยเพิ่งร่วงจากพรีเมียร์ลีกไปส่วนเปรตันนอตเอ็นเนี่ยฤดูกาลที่แล้วก็เกือบจะได้เพย์ออฟเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ไหวฮะสู้ไม่ไหวนะก็ปีนี้ต้องลุยต่อส่วนเชฟฟิลด์เนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้เลยครับคู่นี้ก็เตะเวลาตีสองเช่นเดียวกันนะครับส่วนตารางคะแนนเหมือนเดิมครับก็ยังไม่มีขยับเขยื้อนนะเพราะว่าเกมนี้จะเป็นเกมเปิดสนามนะครับส่วนทางด้านของนะครับสถิติการเจอกันคู่นี้เจอกันมาห้านัดหลังสุดต้องบอกว่าเป็นทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทำผลงานได้ดีกว่าทางด้านของเปรตันนอตเอ็นเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะไปสองเกมนะครับแล้วก็เสมอสามเกมโดยที่ทางด้านของเปรตันนอตเอ็นไม่สามารถคว้าชัยได้เลยตลอดระยะเวลาห้าเกมหลังสุดที่เจอกันถือว่า head to head ตรงนี้ห้านัดที่ผ่านมาเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดูดีกว่านะครับโดยเฉพาะนัดล่าสุดเมื่อฤดูกาลนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับก็เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะทางด้านของนะครับเปรตันนอตเอ็นไปได้ที่สี่ประตูต่อหนึ่งก็ถือว่าฟอร์มตรงนี้ทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของนะครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับเจ้าบ้านเปรตันนอตเอ็นนะครับพวกเขานะครับลงเล่นห้าเกมหลังสุดรวมทุกถ้วยทุกรายการรวมถึงอ่ารวมถึงนะครับฟุตบอลอุ่นเครื่องด้วยเนี่ยพวกเขาชนะสามแล้วก็แพ้สองนะครับโดยนัดล่าสุดอุ่นเครื่องกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันแพ้เอเวอร์ตันไป สามศูนย์ นะส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับพวกเขาลงเล่นห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดอุ่นเครื่องกับฮัดเดอร์ฟิลด์ไทม์เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าตรงนี้ครับฟอร์มนะครับไม่ได้ทิ้งกันมากแล้วก็ต้องบอกว่าสูสีมากๆสำหรับห้านัดที่ผ่านมานะครับส่วนรายชื่อผู้เล่นครับทางด้านของ เบรตันนอร์ทเอ็นก็น่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับก็ถือว่าผู้เล่นหลักๆเนี่ยอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นคีนไม่ว่าจะเป็นนะครับทางด้านของนะเจนเซ่นนะครับแล้วก็ทางด้านของเบรดี้ก็น่าจะอยู่กันครบส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็น่าจะฝากความหวังไว้ที่ทางด้านของนะครับพวกฮาร์เมอร์นะครับพวกทางด้านของบรูคนะครับแล้วก็ทางด้านของผู้รักษาประตูนะครับอย่างเฟเดริกแฮมนะครับนะก็น่าจะลงสนามพร้อมกันหมดส่วนทางด้านของคาเมรอนอาร์เชอร์แล้วก็เบเรตันเนี่ยก็น่าจะย้ายกลับไปอยู่ต้นสังกัดเดิมเบเรตันเนี่ยเป็นนักเตะตัวยืมจากเซานะครับส่วนคาเมรอนอาร์เชอร์เนี่ยน่าจะเป็นนักเตะของลีดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็น่าจะกลับหมดแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงจะเป็นยังไงหน้าตาจะออกมาแบบไหนสำหรับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ถือว่าน่าดูมากๆเลยสำหรับเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดเปิดสนามนะครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปครับวันนี้เปิดมาให้ทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดผู้มาเยือนครับเป็นต่อทางด้านของเปรตันนอร์ทเอ็นเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่ปอปาครับกำแพงมองบนคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า เพราะฉะนั้นครับเกมคู่นี้เป็นทีมที่ยิงเยอะแล้วก็เสียประตูเยอะเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ สองจุดห้า มองได้ครับมองได้เหมือนคู่แบล็กเบิร์นเลยเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าสามประตูมีให้แน่ๆรอรับประทานเต็มกันแล้วกันส่วนการเป็นต่อของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับถ้าอ้างอิงจากสถิติต้องบอกว่าตรงนี้เหมาะสมมากๆเพราะว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดห้านัดหลังที่เจอกันมาอย่างที่เราเห็นครับพวกเขาไม่เคยแพ้กับเปรตันนอร์ทเอ็นแล้วก็ชนะได้ในสองเกมหลังสุดด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับเชฟฟิลด์ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้มาเยือนแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าด้วยภาษีที่เขาเพิ่งล่วงมาจากทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยลุงเฉียบมองว่าพวกเขาดูดีกว่าแล้วก็อาจจะคว้าชัยไปได้ในนัดนี้เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบเลือกเชียร์ไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับที่มีประสบการณ์มากกว่าเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับบอกเลยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราข้ามไปที่เนเธอร์แลนด์ครับเราไปดูเกมเอเดวิซีลีกนะครับฮอลแลนด์ระหว่างโกนิงเกนกับ เอ็น อี ซี เบรดาคู่นี้จะเตะเวลาตีหนึ่งนี่คือฟุตบอลลีกสูงสุดของฮอลแลนด์นะก็กลับมาเปิดฤดูกาลแล้วครับนี่จะเป็นคู่แรกเตะ Friday Night เลยส่วนทางด้านของตารางคะแนนครับพวกเขามีทั้งหมดสิบแปดทีมนะตอนนี้ยังไม่มีใครได้ทำการแข่งขันนะครับก็คู่นี้จะเป็นคู่แรกนะครับฉะนั้นคะแนนยังอยู่ที่ศูนย์แต้มทั้งหมดนะครับส่วนทางด้านของนะครับโกรนิงเกนแล้วก็ เอ็น อี ซี เบด้าสถิติการเจอกันห้านัดหลังสุดต้องบอกว่าเป็นโกรนิงเกนนะครับชนะไปหนึ่งเกม เอ็น อี ซี เบด้าชนะหนึ่งเกมแล้วก็นะครับเสมอกันไปถึงสามเกมเลยทีเดียวก็ถือว่าเกมคู่นี้กินกันยากนะกินกันไม่ค่อยลงส่วนนัดล่าสุดที่เจอกันที่บ้านของโกรนิงเกนครับเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนนะนะครับก็เป็นทางด้านของโกรนิงเกนเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับ เอ็น อี ซี เบด้าไปได้นะครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนเกมวันนี้ครับต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดเนี่ยของเจ้าบ้านอย่างโกรนิงเกนห้านัดหลังรวมเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องพวกเขาชนะรวดห้าเกมไม่แพ้ใครครับส่วนทางด้านของนะครับ เอ็น อี ซี เบด้าห้านัดหลังสุดนะอุ่นเครื่องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็นะครับเกมอย่างเป็นทางการที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะพวกเขาแพ้ไปสามแล้วก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งจากห้าเกมหลังสุดนะครับก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยย่ำแย่มากๆสำหรับผู้มาเยือนอย่าง เอ็น อี ซี เบด้านะครับส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับรวมไปถึงระบบการเล่นวันนี้เจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านของโกลนิงเกนเนี่ยน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับโดยฝากความหวังที่ฟานเบอร์เกนแล้วก็ทางด้านของนะครับฮอฟนะครับนะที่เป็นกองหน้าแล้วก็เป็นกองกลางที่คอยสร้างสรรค์เกมนะครับแล้วก็มีทางด้านของดูราเต้ที่คอยปักหลักตรงกลางช่วยขับเคลื่อนเกมอีกหนึ่งคนนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับอย่าง เอ็น เอ ซี เบด้าพวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีกองหน้าอย่างฮาวเกนนะครับนะยืนเป็นตัวหลักแล้วก็มีตรงด้านของกองกลางอย่างอัมโบกานะครับก็น่าจะลงมาเป็นนะครับกองกลางตัวรุกให้กับทีมเหมือนเช่นเคยนะครับส่วนตรงกลางมีสตริงนะครับก็น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ต้องบอกว่าพวกเขาไม่มีปัญหาในเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บทั้งสองทีมนะแล้วก็ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนนะครับเพราะว่านี่จะเป็นเกมแรกเพราะฉะนั้น full team อย่างแน่นอนครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปครับเปิดมาให้โกนิงเก้นเจ้าบ้านเป็นต่อทางด้านของ เอ็น เอ ซี เบด้าอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง กำแพงมองบนคู่นี้อยู่ที่สามช่วงตัวครับเพราะฉะนั้นกำแพงมองบนเกมฟุตบอลออนไลน์ครับแน่นอนครับเชียร์ได้พวกเขามักจะยิงประตูกันได้เยอะแล้วก็เสียประตูค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยเป็นทีมที่เกรดใกล้ๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้มันแน่นอนครับสามช่วงตัวมองได้ลุงเฉียบให้มองบนนะครับส่วนการไปต่อของโกนิงเก้นครับตรงนี้ดูดีเพราะว่าเกมสองนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านของโกนิงเก้นโกนิงเก้นชนะไปหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอไปหนึ่งครั้งโดยที่ไม่แพ้ให้กับ เอ็น เอ ซี เบด้าเลยเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง ลุงเฉียบมองว่าหนึ่งประตูสำหรับโกนิงเก้นลุงเฉียบมองว่ามีให้แน่นอนเพราะฉะนั้นลุ้นประตูที่สองกับโกนิงเก้นง่ายกว่าลุงเฉียบนะครับเลยเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านโกนิงเก้นนะเพราะว่าได้เล่นในบ้านแล้วก็เสียงเชียร์จากแฟนครับเพราะฉะนั้นไปเชียร์โกนิงเก้นครับ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาสองเยอรมันครับซึ่งเปิดฤดูกาลไปแล้วหนึ่งนัดนะครับเกมนี้จะเป็นนัดที่สองนะครับเราจะไปดูคู่ระหว่างไกเซอร์สลาวเทิร์นนะจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของกอยเทอร์เฟือร์คู่นี้จะลงเล่นเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับตารางคะแนนครับทั้งสองทีมชนะมาด้วยกันทั้งคู่ในนัดล่าสุดนะครับไกเซอร์สลาวเทิร์นเนี่ยนะครับมีสามแต้มนะครับหลังอันดับเจ็ดส่วนกอยเทอร์เฟือร์มีสามแต้มเช่นเดียวกันหลังอันดับที่สองของตารางเนื่องจากลูกได้เสียดีกว่านะครับส่วนทางด้านของสถิติการเจอกันครับคู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของกอยเทอร์เฟือร์ชนะไปสามแล้วก็ไกเซอร์สลาวเทิร์นชนะไปสองนะครับก็ถือว่าเกมตรงนี้น่าสนใจพอสมควรครับนัดล่าสุดเจอกันที่บ้านของกอยเทอร์เฟือร์เฟือร์ชนะไกเซอร์สลาวเทิร์นผู้มาเยือนไป สองหนึ่ง นะครับบุนเดสลีกาสองเมื่อปีที่แล้วนะส่วนทางด้านของนะครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับกอยเทอร์เฟิร์สชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดครับพวกเขานะครับบุกไปเยือนน้องใหม่อย่างฮูมเนี่ยชนะไป สองหนึ่ง ส่วนทางด้านของนะครับกอยเทอร์เฟิร์สห้านัดหลังเนี่ยยังไม่แพ้ใครเสมอสองแล้วก็ชนะสามนัดล่าสุดเปิดบ้านไล่ถล่มทางด้านของพูเซ่นนะครับนะไปที่สามประตูต่อหนึ่งนะก็ต้อนรับน้องใหม่ด้วยกันทั้งคู่เลยก็ยิงกระจายเลยครับทั้งสองทีม ในส่วนของรายชื่อผู้เล่นแล้วก็นะครับนะระบบการเล่นในวันนี้เจ้าบ้านนะครับอย่างไกเซอร์สลาวเทิร์นน่าจะมาในระบบเดิมนะครับ สี่ สาม สาม โดยฝากความหวังไว้ที่กองหน้าตัวเก่งด้านซ้ายนะครับอย่างทางด้านของโอโปกูที่กดไปแล้วหนึ่งประตูเมื่อนัดที่แล้วนะครับแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยยังอยู่กันครบนะครับเพราะว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่สองเองเพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องของติดโทษแบนหรือว่าปัญหาบาดเจ็บนะครับส่วนทางด้านของนะครับผู้มาเยือนกอยเทอร์เฟือร์สมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับโดยฝากความหวังไว้ที่นะครับทางด้านของเซอร์บี้นะครับนะกองหน้าที่กดไปแล้วหนึ่งประตูครับแล้วก็ทางด้านของตรงกลางอย่างโฮโกต้าที่กดไปหนึ่งประตูเช่นเดียวอ่ะหนึ่งแอสซิสต์นะครับนะก็น่าจะลงทำเกมให้กับทีมเหมือนเช่นเคยเพราะฉะนั้นเกมนี้ถือว่าทั้งสองทีมอยู่ในสภาพความพร้อมที่ดีมากๆแล้วก็มุ่งมั่นที่จะคว้าชัยในนัดที่สองให้ได้นะครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปวันนี้ครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างไกเซอร์สลาวเทิร์นเป็นต่อกอยเทอร์เฟิร์สอยู่ที่ปอปาตากลมนะครับแล้วก็กำแพงมองบนอยู่ที่ สองจุดห้า สาม เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับกำแพงมองบนมองได้เลยครับเพราะว่าฟุตบอล บุนเดสลีกาสองเยอรมันส่วนใหญ่แล้วมักจะยิงประตูกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับยืนพื้นสองประตูมีให้ลุ้นประตูที่สามกันนะครับส่วนในเรื่องของนะครับการเป็นต่อที่ปอปาตากลมของไกเซอร์สลาวเทิร์นเท่าที่ดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าสมน้ำสมเนื้อเพราะว่าไกเซอร์สลาวเทิร์นเองก็เมื่อเวลาเจอกับกอเจอร์เฟิร์สในบ้านเนี่ยก็ไม่ได้แย่แล้วก็ต้องบอกว่าเอาชนะได้นะครับค่อนข้างจะบ่อยครั้งด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าชนะมาด้วยกันในแมตช์แรกทั้งคู่แล้ววันนี้กลับไปเล่นที่บ้านของทางด้านของไกเซอร์สลาวเทิร์นลุงเฉียบมองว่าไกเซอร์ได้เปรียบมากกว่านะครับถึงแม้ว่าทางด้านของนะครับศักยภาพทีมอาจจะเป็นรองทางด้านของเฟิร์สอยู่เล็กน้อยแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าการได้เล่นในบ้านนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเพิ่มพลังได้อีกเยอะแน่นอนเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับอยู่ไปกับไกเซอร์สลาวเทิร์นเจ้าบ้านปอปาตากลมแล้วก็ไปกำแพงมองบนบอกเลยครับเกมคู่นี้เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาสองเยอรมันนะครับช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันเราจะไปดูเกมระหว่างทางด้านของจอห์นนะครับเลเกนเบิร์กจะเปิดบ้านเจอกับอุมนะครับนะหนึ่งแปดสี่หกคู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับทางด้านของตารางคะแนนครับทั้งคู่นะครับยังไม่มีแต้มแพ้มาด้วยกันทั้งคู่ครับทางด้านของอุมเนี่ยอยู่อันดับที่สิบสี่ส่วนทางด้านของจอห์นเลงเกนเบิร์กอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับมีศูนย์แต้มทั้งคู่ส่วนทางด้านของสถิติการเจอกันคู่นี้เจอกันมาสองครั้งนะครับนั้นในฟุตบอลลีกาสามเมื่อปีที่แล้วก็เป็นทางด้านของเรงเกนเบิร์กเนี่ยชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็อุมเนี่ยชนะไปหนึ่งเกมก็ถือว่า head to head ตรงนี้เสมอกันนะครับส่วนทางด้านของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับเจ้าบ้านนะครับอย่างเรเกนเบิร์กเนี่ยพวกเขาแข่งไปแล้วห้าเกมนะครับ ห้าเกมหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มของเขาไม่ค่อยสู้ดีนักแพ้สองเสมอสองชนะหนึ่งนัดล่าสุดนะครับในศึกบุนเดสลีกาสองเนี่ยพวกเขาบุกไปแพ้กับฮันโนเวอร์เก้าสิบหกถึงถิ่นที่สองประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านของอูมครับห้านัดหลังเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับไกเซอร์สลาวเทิร์นไป สองหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะนำก่อนก็ไม่รอดนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นห้านัดที่ผ่านมาต้องบอกว่าสูสีมากๆนะครับแอบจะเป็นทางอูมเนี่ยดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับส่วนทางด้านของรายชื่อตัวผู้เล่นวันนี้ครับน่าจะออกสตาร์ทชุดเดิมแหละ สี่ สอง สาม หนึ่ง สำหรับเจ้าบ้านอย่างนะครับเลงเกนเบิร์กกองหน้าเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของกานาอุสนะครับนะแล้วก็เป็นทางด้านของโคเทอร์นะครับนะน่าจะยืนเป็นแกนหลักของทีมนะครับส่วนด้านหลังก็มีทางด้านของนะครับโบรนิงนะครับนะแล้วก็มีทางด้านของซาเลอร์นะครับคอยยืนขันเกมรับให้กับทีมนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนครับพวกเขาก็น่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยมีกองหน้าอย่างทางด้านของฮิลนะครับที่กดไปแล้วหนึ่งประตูมีโคเลอร์ฮะมีทางด้านของเชซ่านะครับยืนเป็นสองประสานในแดนรุกคอยขับเคลื่อนเกมตรงกลางให้กับทีมนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองทีมอยู่ว่ามีผู้เล่นที่นะครับฟิตสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนหรือบาดเจ็บนะครับส่วนแฮนดิแคปวันนี้เปิดมาให้ทางด้านของนะครับเรงเกนเบิร์กนะครับแล้วก็ทางด้านของอูมหนึ่งแปดสี่หกเนี่ยอยู่ที่ปออาเสมอไหนเสมอกันโทษทีนะครับอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันแล้วก็กำแพงมองบนเนี่ยอยู่ที่ทางด้านของนะครับ สองจุดห้า เพราะนั้นนะครับเกมคู่นี้นะครับกำแพงมองบนลุงเฉียบก็ยังเชื่อว่ามองได้อยู่ดีเพราะว่าสถิติการเจอกันแล้วก็ บุนเดสลีกาสองเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องบอกว่ายิงประตูค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยเกมนี้สองประตูน่าจะยืนพื้นให้นะครับแล้วก็ลุ้นประตูที่สามสำหรับใครจะไปกำแพงมองบนนะส่วนการเป็นต่อนะครับที่เสมอไหนเสมอกันของทั้งสองทีมเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเลเกเดเบิร์กครับได้เล่นในบ้านแล้วก็เสียงเชียร์จากแฟนๆครับสภาพสนามที่เขาคุ้นเคยซ้อมกันเป็นประจำเนี่ยน่าจะทำได้ดีเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับเชียร์ไปที่เรเกเดเบิร์กและไปกำแพงมองบนที่ สองจุดห้า บอกเลยเกมนี้เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่สุดท้ายครับเราจะไปกันที่ศึกฟุตบอลโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับหรือว่าซูเปอร์ลีกาเราจะไปดูเกมระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยเจอกับทางด้านของลีโออาร์ฟคู่นี้เตะเวลาตีสองสิบห้าตามเวลาบ้านเรานะครับทางด้านของนะครับตารางคะแนนทางด้านของโปรตุเกสลีกาเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำการแข่งขันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพวกเขายังไม่มีแต้มด้วยกันทั้งหมดมีสิบแปดทีมก็ยังศูนย์คะแนนทั้งหมดนะครับส่วนทางด้านของสถิติการเจอกันครับคู่นี้เจอกันมาห้านัดหลังสุดต้องบอกว่าเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนทำได้ดีกว่าชนะไปสี่เกมแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมนะครับโดยนัดล่าสุดเล่นที่บ้านของลีโออาร์ฟเสมอกันไปที่สามประตูต่อสามเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาส่วนการเล่นที่บ้านของสปอร์ติ้งลิสบอนลิสบอนก็เปิดนะครับบ้านเอาชนะไปได้ สองศูนย์ เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่าตรงนี้ครับสปอร์ติ้งลิสบอนดูดีกว่าชัดเจนครับส่วนทางด้านของสถิติแล้วก็ฟอร์มการเล่นครับห้านัดหลังสุดทางด้านของเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนัดล่าสุดพวกเขานะครับเล่นฟุตบอลถ้วยซูเปอร์คัพนะครับของโปรตุเกสเนี่ยก็แพ้ให้กับทางด้านของปอร์โต้ไปที่สามประตูต่อสี่ก็น่าผิดหวังนะครับเพราะว่าพวกเขานำก่อนนะแล้วก็มาโดนแซงคืนนะครับส่วนทางด้านของลีโออาฟห้านัดหลังพวกเขาชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอสามนัดล่าสุดอุ่นเครื่องกับสวอนซีทีมจากอังกฤษโดนถลุงไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าตรงนี้ฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่สำหรับลีโออาฟนะครับส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อผู้เล่นแล้วก็ระบบการเล่นนะครับวันนี้เจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนน่าจะมาในระบบเก่งครับ สาม สี่ สาม โดยมีกองกลางเป็นโมริตะแล้วก็แดนบนเนี่ยสามประสานแนวรุกน่าสนใจมากๆนะครับมีทางด้านของกอนชาเวสมีทางด้านของตินเขาแล้วก็วิกตอร์กโยเกเรสเป็นกองหน้าตัวเก่งนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนลีโออาร์ฟน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม เช่นเดียวกันนะครับโดยฝากความหวังไว้ที่กองหน้าอย่างโรนัลโดนะครับโบเต็งแล้วก็ทางด้านของโจก้าก็น่าจะลงเป็นสามประสานในแนวรุกเหมือนเช่นเคยเพราะฉะนั้นครับเกมนี้เป็นเกมเปิดฤดูกาลแต่สิ่งที่สปอร์ติ้งลิสบอนได้เปรียบคือพวกเขาเล่นเกมอย่างเป็นทางการมาแล้วนะครับส่วนทางด้านของลีโออาร์ฟเนี่ยหนักไปซะในทางอุ่นเครื่องนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถือว่าสปอร์ติ้งลิสบอนได้เปรียบแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับส่วนแฮนดิแคปวันนี้เปิดมาให้ลิสบอนครับเป็นต่ออยู่ที่สองช่องตัวกำแพงมองบนลุงเฉียบขอมองไปที่นะครับสามช่องตัวนะเพราะฉะนั้นเกมนี้สามช่องตัวมองบนได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้สามประตูมีให้แน่นอนให้ลุ้นกินเต็มที่ประตูที่สี่นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ใครจะไปมองบนไปได้ครับส่วนการเป็นต่อที่สองช่องตัวกับลิสบอนลุงเฉียบมองว่าได้แน่นอนเพราะว่านัดแรกเนี่ยพวกเขาพบกับความผิดหวังมานัดเนี่ยน่าจะเอาเต็มที่แหละเพื่อคว้าสามแต้มออกสตาร์ทให้ดีที่สุดแล้วขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับแล้วก็เอาลูกได้เสียให้มากที่สุดไว้ก่อนแหละกับเกมเปิดสนามเพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับแฟนๆที่จะเข้ามาดูพวกเขาในบ้านของตัวเองเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลิสบอนดูดีกับทุกอย่างให้เชียร์ไปที่ลิสบอนสองช่องตัวแล้วก็ไปกำแพงมองบนที่สามช่องตัวบอกเลยครับสปอร์ติ้งลิสบอนเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ็ดคู่ที่เด็ดลุงเฉียบจัดให้ค่ำคืนวันศุกร์ที่เก้านะครับสิงหาคมคู่แรกครับตัว V ฝรั่งเศสกับสเปนคู่นี้ตามมารับแนวทางเพิ่มเติมได้ที่นะครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับคู่ที่สองครับไปเชียร์แบ็กเบอร์โลเวอร์คู่ที่สามอยู่กับเชฟฟิลด์คู่ที่สี่อยู่โกนิงเก้นคู่ที่ห้าไปไกเซอร์สราวเทิร์นคู่ที่หกครับไปเลงเกนเบิร์กคู่ที่เจ็ดอยู่กับสปอร์ติ้งลิบอนนี่คือเจ็ดคู่ที่ลุงเฉียบคัดสรรมาให้ครับถ้าใครชื่นชอบก็สามารถไปตามกันได้นะครับผลงานลุงเฉียบในเมียเห็นเป็นประจำนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับที่เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดรวมไปถึงนำแนวทางฟุตบอลนะครับหรือไว้เชียร์ฟุตบอลด้วยกันก็สามารถมาอยู่ด้วยกันกับลุงเฉียบเฉียบคานได้ที่ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด นะครับไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับมาร่วมลุยไปด้วยกันนะครับกับลุงเฉียบเฉียบคานสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ชื่นชอบสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ